สวัสดีครับพบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ จะมาในเรื่องของตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นของเพื่อนนะครับใคร ต้องบอกกันว่าตู้เย็นของผมเนี่ยใช้งานมา10 กว่าปีแล้วนะครับ เพื่อนๆถ้ามีอาการตู้เย็นของเพื่อนนะ เพื่อนๆไม่รู้ว่าตู้เย็นของเรา มีความเสื่อมมากแค่ไหนนะครับ ให้ลองดูตามฮีโร่นะฮีโร่จะให้ดู เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเปิดมาอย่างนี้ใช่ไหม นี่ผมแช่ไข่นะ เพื่อนๆสังเกตดูนะว่าไข่ของเพื่อนอ่ะ มันจะเป็นไอ้น้ำเกาะอย่างนี้นะ แล้วก็ในตู้เย็น พวกข้าวของมันจะไม่ค่อยเย็นครับแล้วสังเกตดูจากเนี่ยเห็นไหม มันจะมีน้ำหยดอย่างนี้นะ แต่ว่า ในฟิตมันก็ปกตินะ เนี่ยเห็นไหม มันมีน้ำแข็งแต่มันมีน้ำหยดด้วย นะครับ ลองสังเกตดู เวลาเราแช่ของใช่ไหม แช่ของ มันเย็นแต่ช่องฟิตนะครับแต่ข้างนอกมันจะเป็นไอ้น้ำเกาะอย่างนี้นะ แล้วเวลาปิดประตูนะครับเวลาเปิดนะง่ายๆนะ เห็นไหม ผมดึงง่ายๆผมไม่ต้องใช้แรงเลยนะ มันอาจจะมีแรงดูดอยู่นะ เนี่ย แต่มันดูดไม่เยอะนะครับ วันนี้ ผมจะบอกเพื่อนว่า อาการแบบนี้นะครับหมายความว่า ไอ้ผ้ายางตัวเนี้ยเนี่ย ยางตู้เย็นน่ะ ยางกันความเย็นตัวเนี้ย มันเสื่อมสภาพนะครับ วิธีการแก้ไข เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อใหม่ได้นะ แต่ถ้าไม่อยากซื้อนะครับมาวันนี้มาดูกับฮีโร่นะครับ ฮีโร่จะพาเพื่อนมาทำวิธีการแก้ไขปัญหา ตู้เย็นที่มันไม่เย็นนะครับ แบบง่ายๆนะ เนี่ย ทุกอย่างตัวเนี้ยสำคัญสุดเลย ระยะเวลา10 ปี ใครที่มีตู้เย็น ระยะเวลาคล้ายๆกับฮีโร่นะต้องไปลองสังเกตดูตู้เย็นตัวเองว่าเปิดมามันแน่นหรือเปล่านะ เนี่ยง่ายๆเลย วิธีการแก้ไขก็คือ ให้เพื่อนๆนะครับเปิดตู้เย็นมา มันจะมีขอบ ซีลใช่ไหม ขอบยางเนี่ยเพื่อนดึงเลยนะ มันสามารถดึงได้นะครับขอบยางตัวเนี้ย พอดึงออกมาเสร็จนะครับเพื่อนๆลองปิดประตูดู ว่าขอบยางสำคัญมากขนาดไหน เห็นไหม ให้อยู่เลยเนาะ วันนี้เราจะมาแก้ไขวิธีขอบยางกัน ไปดู อันดับแรกนะครับให้เพื่อนต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำ แบบนี้นะ แล้วนำเศษลูกยางตัวนี้นะครับ มาแช่กับน้ำร้อน แช่ไปเลย เพราะว่ายางที่เราใช้ประจำน่ะมันจะเสื่อมสภาพนะครับ กดลงไป เราแช่ไว้ให้มันเขาพองตัวนะครับ เป็น10 ปีเนาะเราไม่ได้ดูเลย ต่อไปเพื่อนๆก็นำไปตากแดดนะครับตาก เอาเป็นตาก อุณหภูมิห้องก็ได้นะ ให้เขาฟื้นตัวนะครับ ผมใช้ไม้แขวนนะเกาะเลย เพื่อตากไว้เขาเซ็ตตัวสัก5 นาทีนะครับ พอ5 นาทีผ่านไปเพื่อนๆนำทำการมาล้างนะครับ ล้างก็ไม่ต้องมีอะไรมากครับแค่ ขยำขยำเพราะว่าอาจจะมีเศษฝุ่นเศษ ที่มันหลงเหลือค้างอยู่ในซอกนะครับ เพียงแค่นี้ แล้วเพื่อนก็ไปตากไว้เหมือนเดิม อันนี้ฮีโร่ตากเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนสังเกตดูนะมันจะมีข้างล่าง ช่วงข้างล่างมันจะเป็นสนิมนะครับขัดไม่ออกนะ แล้วก็ สังเกต เดเอามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ แสดงว่าตัวนี้อยู่ข้างล่าง ตัวนี้อยู่ข้างบน แล้วก็สังเกต มันจะมี ซีลขอบประตูมันจะมีอย่างนี้นะครับ แผ่นที่มันเรียบ กับแผ่นที่มันไม่เรียบ เพื่อนเอาแผ่นที่มันไม่เรียบนะครับยัดเข้าไปตรงข้างประตู เอาตรงแผ่นที่มันไม่เรียบนะครับตรงนี้นะ นี่นะ ตรงนี้ ยัดเข้าไปครับ ง่ายๆนะยัดง่ายๆเลย ผู้หญิงก็สามารถทำได้นะ ลองปิดฝาดูนะครับ ดูชัดๆเลย หนืดนะเนี่ย โอ้ โอเคนะครับ ได้ผล ยังไงดีไหม โอเคนะครับ ไปลองทำกันดูนะครับ วันนี้ฮีโร่ก็มาแนะนำทริคเล็กน้อยนะครับมาฝากเพื่อนกันนะครับ หวังว่าคลิปของฮีโร่จะเป็นประโยชน์นะ ผู้หญิงก็สามารถทำได้นะ ง่ายๆนะครับ ดู ตรงมุม นะ โอเคนะครับวันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าคลิปฮีโร่จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับบ๊ายบาย